สวัสดีครับผมตัวนี้นะครับที่ setup ติดทรานอคูสติกให้นะครับ แล้วก็ setup action นะครับให้ต่ำพอดีเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเป็นสายเปล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเสียงธรรมดาก่อนนะครับ ยังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ ฟังเสียงที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือเปิดทรานอคูสติกแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้ง volume ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยตั้งครึ่งหนึ่งหมดเลย โทนก็จะออกประมาณนี้นะครับ มันก็จะก้องๆหน่อย นะครับ ถ้าปิดก็กดทีเดียวนะครับ มันก็ดับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ส่งให้พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้คืนนี้ก็จะนั่งแพ็คให้นะครับ แล้วก็ ตอนส่งผมจะหย่อนสายทั้งหมดให้เลยนะครับ หย่อนสายกันคอหักนะครับ เวลาขนส่ง คราวนี้ถ้าได้รับของแล้วเนี่ยให้ถ่ายวิดีโอ ตอนรับส่งมาให้ผมด้วยนะครับ ก็คือถ่ายสภาพกล่องแล้วก็อัดคลิปวิดีโอตอนแกะกล่องเพื่อเอาไว้เคลมรับประกันนะครับผม